บอกแล้วพี่หมูหวานชนะการเลือกตั้งจริงๆนะเว้ย
พวกเราขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้ความไว้วางใจให้พวกเราทำหน้าที่คณะกรรมการนักเรียนค่ะ
หมูหวานที่เป็นประธานนักเรียนได้จั่งใด
ก็นั่นตั่ว ทรงก็บ่คือล่ะ ซุมโตก็ให้โอกาสเขาแหน่ เขาอาจจะเฮ็ดเวียกดีก็ได้
วิถีประชาธิปไตย คือการนำเอาหลักการประชาธิปไตยมาใช้ในชีวิตประจำวันจนเป็นนิสัย ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักประนีประนอม โดยคำนึงถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่ ให้ความช่วยเหลือต่อเพื่อนมนุษย์โดยไม่หวังผลประโยชน์ มีจิตสาธารณะ เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนั่นเองค่ะ เฮ้ย นั่งนั่งนั่ง
แค่เจ็บขา
ขอดูหน่อย
หมูหวาน เธอก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย เราขอโทษนะที่มองเธอผิดไป ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง
ไม่แปลกใจเลย ทำไมคนส่วนมากถึงเลือกหมูหวานเป็นประธานนักเรียน เพราะเป็นคนดีคอยช่วยเหลือผู้อื่น เพราะแบบนี้หมูหวานจึงชนะใจคนทั้งโรงเรียน ส่วนเราเองก็คงต้องเปลี่ยนความคิดแล้วสินะ ประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นแบบนี้นี่เอง